ผมสุชาติ โอวาทวรรณสกุลนะครับนายกสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยนะครับต้องขอขอบคุณที่ให้โอกาสในวันนี้นะครับ ผมขอเสนอประเด็นหลักๆเลยเมื่อกี้ก็ที่อาจารย์ตันบอกนะครับ ข้อแรกนะครับเรื่องการจ้างงานนะครับผมอยากให้เมื่อกี้ท่านผู้ว่าบอกว่ามี แปดหมื่น คนจะต้องจ้างคนพิการก็คือแปดร้อยคน อยากให้เป็น Action Plan ให้เสร็จภายในสองปีได้ไหมครับเพราะตอนนี้จ้างอยู่ประมาณน่าจะถึงสองหรือสามร้อยคนเท่านั้นเองนะครับนั้นอยากให้ครบแปดร้อยนะครับถ้ากำหนดได้ชัดเจน อันที่สองเรื่องการเรียนร่วมนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยความยากลำบากนะครับของคนพิการเนี่ยที่จะเข้าไปเรียนหนังสือเนี่ยนะครับผมจูงลูกไปเรียนเนี่ยปรากฏว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผอ.จะปฏิเสธ ไม่รับเพราะนั้นเนี่ยอยากให้เพิ่มเป็นสัดส่วนเลยเช่นมีนักเรียน นะครับ ห้าสิบคนรับคนพิการหนึ่งคนได้ไหมเหมือนสัดส่วนการจ้างงานเนี่ยนะครับก็จะทำให้ผอ.เนี่ยนะครับทำ เค พี ไอ ในการรับคนพิการ แล้วก็ขอให้รับนะครับถ้าเกิดถนัดประเภทไหนนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ผมเห็นดูข้อมูลเนี่ย รับแต่ แอล ดี เข้าไปนะครับคนพิการทางการเรียนรู้แล้วก็บอกว่าจ้างครบเอ่อ เอาคนพิการเข้าไปเรียนครบแล้วก็เลยไม่รับประเภทอื่นเพราะนั้นอยากให้เปิดกว้างนะครับให้ทุกประเภทเข้าไปเรียนได้นะครับข้อที่สามก็คือนะครับมันมีพรบอันหนึ่งก็คือเรื่องการแสดงความสามารถนะครับของคนพิการเนี่ยนะครับอยากให้เปิด ที่สาธารณะนะครับซึ่งเมื่อวันก่อนท่านผู้ว่าได้ไปงานดนตรีในสวนเนี่ยนะครับถ้าเราเปิดนะครับปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นสวนจตุจักรนะครับหรือตามเขตต่างๆนะครับถ้าเราให้ บุคคลเหล่านี้ไปเปิดหมวกหรือแสดงความสามารถเนี่ยก็จะถือเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เป็นรายได้นะครับเพราะว่าคนพิการตอนนี้เนี่ยสามารถไปขอบัตรแสดงความสามารถได้นะครับแต่ปัญหาสำคัญที่สุดคือพอขอบัตรมาแล้ว แต่ไม่มีสถานที่ในที่จะแสดงนะครับหรืออย่างอย่างเช่นคลององอ่างเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับผมเคยเอาน้องๆไปแสดงนะครับแต่พอปุ๊บเนี่ยจะต้องไปขออนุญาตทุกครั้งนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเรา จัดตารางให้ชัดเจนว่านะครับ คนพิการไปเล่นตรงจุดไหนจุดไหนให้ชัดเจนเนี่ยเราก็หมุนเวียนกันไปเล่นเนี่ยเราก็ อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับอีกข้อหนึ่งที่ต่อเนื่องกันก็คือพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับหรือแม้แต่สวนต่างๆเนี่ยนะหรือแม้แต่สวนที่ออกกำลังกายล่าสุดเนี่ย คือส่วนใหญ่ก็จะให้คนสูงอายุเข้าฟรี แต่พอเป็นคนพิการเนี่ยนะครับบางพิพิธภัณฑ์ก็ให้เข้าบ้างบางพิพิธภัณฑ์ก็เสียตังค์บ้างนะครับอยากให้ ลองสำรวจให้ชัดเจนแล้วให้คนพิการเข้าถึง เปรียบเสมือนหนึ่งเป็นผู้สูงอายุด้วยนะครับเพราะล่าสุดที่ผมไปสวนไปที่ออกกำลังกายที่หนึ่งเนี่ยบอกว่ามีบัตรคนพิการไม่ได้ครับต้องเสียเท่ากับเด็กทั่วไปเพราะนั้นก็อยากฝากประเด็นนี้ด้วยขอบคุณมากครับ